ครับ สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมปองภพนะครับ ก็สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันครับในเรื่องของ New Technology นะครับ เพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับ เครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอแนะนำตัวเองนะฮะ ก็ส่วนส่วนตัวนะครับ ผมดูแลงานนะครับทางด้าน Reliability นะฮะ rotating เนี่ยให้กับบริษัท REPCO นะฮะมามากกว่า สิบสอง ปีนะฮะ โดยในช่วงระหว่างที่ผมทำงานเนี่ยก็ได้รับ Certificate นะครับทั้งจากภายในและภายนอกนะครับ รวมถึงได้รับทุนนะฮะที่ไปศึกษาต่อนะครับ ผมจบปริญญาโทนะฮะจาก University of Manchester นะฮะประเทศอังกฤษนะครับ โดยทำการศึกษานะครับทางด้าน Vibration นะครับ แล้วก็ยังได้รับ Certificate นะครับเป็น Vibration Specialist นะครับ Category สี่ นะครับ โดยเนื้อหาที่เราจะคุยกันใน หัวข้อนี้ผมแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆนะฮะ ส่วนแรกสุดเนี่ยผมจะมาเล่าถึงรายละเอียด technology นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น New Technology เพื่อใช้ในการตรวจสอบเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำนะฮะ ส่วนที่สองเนี่ยผมจะเล่าในส่วนของ success case นะฮะ ซึ่งเราได้นำตัว technology นี้ไปประยุกต์ใช้งานนะครับกับเครื่องจักรจริงๆแล้วนะฮะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะฮะ ขอเริ่มที่นิยามของเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำก่อนนะฮะ เครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยก็คือเครื่องจักรนะครับที่มีความเร็วรอบในการหมุนนะฮะที่น้อยกว่า หกร้อย รอบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ความเร็วรอบในการหมุนที่น้อยกว่า หกร้อย รอบเนี่ยมันอยู่นอกเหนือมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะฮะ โดยมาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ยจะครอบคลุมความถี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เฮิรตซ์นะครับจนถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็คือเป็นความเร็วรอบของเครื่องจักรที่มากกว่า หกร้อย รอบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่มีความสำคัญนะครับในอุตสาหกรรม ผมคิดว่าส่วนใหญ่ของประเทศไทยเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลนะครับ อุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับ อุตสาหกรรม Pulp and Paper นะฮะ ก็เราอาจจะคุ้นๆเคยกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างมานะครับ เช่นเอ่อ agitator นะฮะ ก็จะเป็นตัวใบกวนนะครับ ก็จะมีความเร็วรอบในการหมุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบ รอบจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบนะครับ หรือจะเป็นตัว extruder นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักนะฮะสำหรับโรงงานปิโตรเคมีคอลนะครับในฝั่ง downstream นะฮะ หรือว่าจะเป็นตัว dryer นะฮะ ก็คือชุดที่ใช้ในการดึงความชื้นเนี่ยออกจากกระบวนการผลิตนะฮะ อาจจะเป็น paddle dryer นะครับ ตัว pellet dryer หรือตัว rotary dryer นะครับ ซึ่งเครื่องจักรกลุ่มนี้ต้องบอกว่าความเร็วรอบ น้อยมากๆนะครับบางตัวอยู่แค่ สี่ถึงห้า รอบเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่านอกเหนือจาก สาม ตัวนี้ก็จะมีตัวที่เป็นหัวใจหลักผมคิดว่าถ้าพี่ๆนะฮะที่รับฟังอยู่เนี่ยมาจากอุตสาหกรรมทางฝั่งซีเมนต์เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับพวก rotary kiln นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักของทาง plant นะฮะซึ่งมีความเร็วรอบในการหมุนเนี่ยไม่เกิน สิบ รอบนะครับฉะนั้นการตรวจสอบเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีความสำคัญนะฮะเพื่อที่จะสามารถที่จะตรวจจับความผิดปกติเนี่ยให้เจอก่อนนะครับทำให้เราสามารถที่จะวางแผนงานได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเทคนิคในปัจจุบันนะครับซึ่งเราใช้ในการตรวจสอบเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายเทคนิคนะฮะแต่วันนี้ผมจะยกมานะฮะเป็นสี่เทคนิคหลักๆนะครับโดยต้องบอกว่าในแต่ละเทคนิคเนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะฮะก็เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับจะเป็นในส่วนของการการตรวจสอบโดย vibration นะฮะ อย่างที่อาจารย์วินัยได้เรียนไปนะครับการตรวจสอบ vibration เนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับในอุตสาหกรรมนะครับข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าการตรวจสอบทางด้าน vibration เนี่ยทำให้เราสามารถระบุถึงชิ้นส่วนที่เสียหายของเครื่องของเครื่องจักรเนี่ยได้แม่นยำนะครับ รวมถึงสามารถที่จะตรวจความผิดปกติเนี่ยได้ตั้งแต่ในระยะแรกๆด้วยนะครับแต่ว่า มันก็จะมีข้อจำกัดนะฮะคือ vibration ที่แม่นยำเนี่ยก็คือใช้กับเครื่องจักรเนี่ยผมคิดว่าที่มีความเร็วรอบเนี่ยที่มากกว่าหกร้อยรอบนะครับแต่หากเรานำเอา vibration analysis ที่ใช้เนี่ยมาใช้กับเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบที่น้อยกว่าหกร้อยรอบเนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆนะครับที่เราจะตรวจจับความผิดปกติเนี่ยได้เจอใน stage แรกๆนะฮะส่วนส่วนใหญ่เรามักจะเจอใน stage สุดท้ายหรืออาจจะตรวจไม่เจอเลยนะครับมารู้อีกทีก็พังแล้วนะฮะ สำหรับ technology ที่สองกับสามเนี่ยต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับก็ในส่วนของตัว Oil Analysis นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Grease Analysis นะฮะก็ก็คือการตรวจหานะครับตัวเศษโลหะนะครับซึ่งหลุดปนไปในตัวน้ำน้ำน้ำมันนะครับ ข้อเด่นของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเป็นการตรวจตรวจสอบนะครับเครื่องจักรโดยตรงนะฮะโดยเราหาความสัมพันธ์นะครับระหว่างชิ้นส่วนโลหะที่เราตรวจจับเจอเนี่ยนะครับโดยไป matching นะครับกับ วัสวัสดุของเครื่องจักรนั้นๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบความผิดปกติเนี่ยได้เจอนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อจำข้อจำกัดอยู่นะครับคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าด้วยสองเทคนิคนี้เนี่ยมักจะเจอความเสียหายนะในระยะที่สี่แล้วนะครับก็คือเป็นระยะสุดท้ายแล้วทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะวางแผนงานในการซ่อมนะฮะรวมถึงวางแผนงานเชิง ธุ ธุรกิจเนี่ยได้ทันนะครับ สำหรับเทคนิคสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ Acoustic Emission นะฮะ Acoustic Emission ก็คือการวัดสัญญาณเสียงนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันครับ หูของเราเนี่ยจะครอบคลุมความถี่ประมาณสัก ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึงสัก สองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะแต่ด้วยสัญญาณ Acoustic Emission เนี่ยครอบคลุมสัญญาณถึงประมาณ สามถึงสี่แสน เฮิรตซ์นะฮะ จุดเด่นของมันนะครับก็คือว่าเมื่อโลหะเนี่ยมีการสัมผัสกันนะครับก็จะมีความถี่อยู่ที่ความถี่หนึ่งนะครับซึ่งตัวเจ้าอะคูสติกเนี่ยก็จะจับตัวความถี่นั้นนะครับข้อข้อข้อเด่นของเทคโนโลของ technology เนี้ยก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะตรวจจับความผิดปกติเนี่ยได้ใน stage แรกๆนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือเอ่อมันค่อนข้างที่จะแปลผลค่อนข้างยากนะครับก็ต้องบอกว่าในแอปพลิเคชันที่ใช้งานจริงใช้งานจริงเนี่ย ค่าสัญญาณเสียงที่เราวัดมาเนี่ยมันก็มีทั้งสัญญาณเสียงของตัวเครื่องจักรที่เราต้องการจะตรวจจะตรวจสอบเองนะครับกับสัญญาณนะครับของเครื่องจักรที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับฉะนั้นการวัดด้วยอะคูสติกจึงยากนะครับที่จะบอกได้ว่าความผิดปกตินั้นมาจากเครื่องจักรของมันเองนะครับหรือมาจาก noise อื่นๆนะครับที่เข้ามากวนนะครับ ในวันนี้ผมก็อาจจะขอเกริ่นนะครับเป็นส่วนของ Vibration Analysis ที่เราได้ใช้ใช้กันนะฮะก็ผมอาจจะขอสรุป wrap up เป็น สามส่วนหลักๆกันนะครับส่วนแรกสุดเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ Data Collection นะครับต้องบอกว่าส่วนนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับก็คือการที่เราสามารถที่จะเลือกชนชนิดนะครับและลักษณะของตัวเซนเซอร์เนี่ยที่เหมาะสมนะฮะรวมถึงตำแหน่งที่ใช้ในการติดตั้งด้วยนะครับ และส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของตัว Signal Process Processing นะฮะต้องบอกว่า Signal Processing เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากนะฮะ ที่จะใช้ในการตรวจจับความผิดผิดปกติได้นะครับหนึ่งในการทำ Signal Processing ซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะคุ้นๆกันดีนะครับก็จะเป็นตัว เอฟ เอฟ ที นะฮะโดยผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยก็จะสามารถแยกความถี่นะครับของสัญญาณที่เราวัดมาเนี่ยได้นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับถึงสุขภาพของเครื่องจักรที่เราต้องการที่จะตรวจนะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของ Machine Fault Diagnostic นะฮะก็คือการที่เราสามารถที่จะ interpret ผลค่าที่เราวัดมาได้นะฮะก็ต้องบอกว่าการตรวจสอบด้วย Vibration เนี่ย สามารถที่จะครอบคลุมความเสียหายเนี่ยผมคิดว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของเครื่องจักรหมุน แต่จะครอบคลุมเครื่องจักรหมุนเนี่ยที่มีความเร็วรอบเนี่ยที่มากกว่า หกร้อย รอบนะครับ สำหรับการ interpret ผลที่กล่าวไปเนี่ยนะครับทางทุกๆท่านก็จะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะฮะเราอาจจะดูใน time waveform นะครับหรืออาจจะดูในตัว spectrum นะครับ ผมยกตัวอย่างมาเคสหนึ่งนะฮะเช่นมี fan blow fan blower อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมี part หลักๆเนี่ยอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละ part เนี่ยเมื่อเกิดการใช้งานเนี่ยก็จะมีการสั่นนะครับที่ความถี่เฉพาะของมันเองนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบสุขภาพของเครื่องจักรเนี่ยโดยดูจากการสั่นในแต่ละชิ้นส่วนได้นะครับ แต่สำหรับเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าการวิเคราะห์ด้วย vibration ทั่วๆไปเนี่ยยากมากๆนะครับที่จะเจอความผิดผิดปกติได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า สัญญาณ vibration นะครับซึ่งเกิดจากการเสียหายนะครับของเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยจะมีค่า amplitude นะครับที่ต่ำมากๆนะครับ ต่ำจนเราไม่สามารถที่จะแยกมันออกจากสัญญาณข้างเคียงที่วัดติดมาด้วยเนี่ยหรือตัว noise floor ได้นะครับ ก็เลยทำให้เครื่องจักรรอบต่ำเนี่ย ยากที่เราจะตรวจจับความผิดปกติได้ในระยะแรกนะครับ หรืออาจจะตรวจจับไม่เจอเลยนะครับ เครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคนะครับที่มีความแตกต่างจากเครื่องจักรทั่ว ๆ ไปนะครับ ทั้งในส่วนของ Data Collection นะครับและในส่วนของ Signal Processing นะครับเพื่อแยกสัญญาณความผิดปกติของเครื่องจักรเนี่ยออกมาให้ได้นะครับ แม้ว่า amplitude จะมีค่าน้อยก็ตามนะครับ ต้องประกอบทั้ง สอง ส่วนนี้ฮะถึงเราจะสามารถจะตรวจจับเครื่องจักรรอบต่ำได้นะฮะ ก่อนที่เราจะพูดถึง Signal Process Processing ที่เหมาะกับเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยเรามาทำความเข้าใจนะครับในส่วนของ Signal ที่เราวัดกันก่อนนะฮะ Signal ของเครื่องจักร rotating เนี่ยสามารถที่จะแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกสุดเนี่ยนะฮะก็คือเป็นส่วนของ stationary นะครับหรือสัญญาณที่มีรูปแบบที่แน่นอนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากกราฟนะฮะว่ารูปแบบสัญญาณนี้จะมีคาบนะครับที่คงที่ที่ค่าค่าหนึ่งนะครับ และรูปแบบอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นเครื่องจักรนะครับ จะเป็นสัญญาณนะครับประเภท non stationary นะครับหรือสัญญาณที่มีรูปแบบนะครับที่ไม่แน่นอนนะครับ จะเห็นจากรูปกราฟที่ผมได้ชี้ไปเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่ามันจะมีคาบนะครับ และความถี่เนี่ยที่แตกต่างต่างกันไปนะครับ ถามว่า สอง ส่วนนี้จะมีผลอย่างไรบ้างในการที่จะตรวจสอบเครื่องจักรนะครับ ก็ต้องบอกว่า หากเราเลือก Signal Processing เนี่ยนะครับที่ใช้กันทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าตัว เอฟ เอฟ ที นะฮะ มันจะสามารถที่จะตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยเจอเนี่ยจะเป็นตอน stage ที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามัน ไม่สามารถที่จะวางแผนงานในการซ่อมเนี่ยหรือวางแผนงานเชิง ทางธุรกิจเนี่ยได้ทันการนะครับ แต่หากเราเลือกใช้นะครับตัว Signal Processing นะครับที่ชื่อว่า Wavelet นะครับ เจ้า Wavelet เนี่ยจะสามารถตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยได้ตั้งแต่stage ที่ หนึ่ง เลยนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะตรวจจับความเสียหายได้ในระยะแรกนะครับ ซึ่งตัว เอฟ เอฟ ที เนี่ยจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ สำหรับ Wavelet ที่ผมได้เกริ่นไปในหน้าที่ผ่านมานะครับ ในหน้าในส่วนนี้เราจะมาเข้าใจกันนะครับว่า Wavelet คืออะไรนะฮะประกอบด้วยส่วนไหนบ้างนะครับ Wavelet เนี่ยมี Key Parameter หลักๆเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวหลักๆนะฮะส่วนแรกนะครับ เราจำเป็นต้องเลือกนะครับ pattern ของตัว Wavelet เนี่ยให้ตรงกับสัญญาณความผิดปกติที่เราต้องการที่จะตรวจสอบก่อนนะฮะ เช่น ถ้าเราต้องการที่จะตรวจสอบความผิดปกติของเม็ดลูกลูกปืนนะฮะ ตัว pattern ของสัญของสัญญาณที่เราต้องการจะตรวจจับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นเพาดังรูปทางซ้ายนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือเป็น Key Parameter ของตัว Wavelet นะฮะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยตัว Parameter หลักๆอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะชื่อว่า scaling นะครับ เป็นความสามารถของ Wavelet Pattern นะครับในในการที่จะปรับขนาดนะครับให้สูงหรือว่าโตได้นะครับ ฉะนั้นแม้สัญญาณความผิดปกติของเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยจะมีค่าที่น้อยมากๆนะฮะ แต่ว่าด้วยตัวแปร scaling เนี่ยมันก็สามารถที่จะหาได้เจอนะครับ และ key parameter ตัวที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของการ shifting นะฮะ shifting คือการเคลื่อนที่เจ้า wavelet pattern เนี่ยไปตลอดนะครับช่วงสัญญาณที่เราเก็บมานะครับ ฉะนั้นไม่ว่าสัญญาณเนี่ยจะมีค่าที่คงที่คงที่นะครับ หรือค่าที่ไม่คงที่เนี่ยเจ้า wavelet เนี่ยก็สามารถที่จะตรวจจับได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะฮะผมก็รูปทางด้านขวามือนะครับ ก็คือรูปของสัญญาณเครื่องจักรรอบต่ำนะครับ ซึ่งเรามีปัญหาที่รางของ bearing ทางด้านนอกนะฮะ เมื่อเรานำมาผ่าน Signal Processing นะฮะที่ชื่อว่า Wavelet เนี่ยนะฮะ โดยเราทำการเลือกเฉพาะ pattern ที่เราต้องการที่จะตรวจจับนะครับ แล้วก็แยกสัญแล้วก็แยกสัญญาณนั้นออกมาแต่ละช่วงความถี่นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ความผิดปกติของสัญของสัญญาณเนี่ยได้ชัดเจนมากๆนะครับ ดังรูปที่ผมได้ให้ได้วงมานะครับ ทางผมนะครับก็ได้ทดสอบ technology นี้นะฮะกับเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้เราได้ตรวจสอบโดยวิธีไว Vibration ทั่วๆไปที่เราได้ใช้งานกันนะครับ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเลยนะฮะ แต่เมื่อเรานำ technology ใหม่เนี่ยมาตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าเราพบเครื่องจักรมีปัญหาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายกตัวอย่างมาเคสหนึ่งนะฮะ เช่นตัว Agitator นะครับ ตัวเคสเนี่ยต้องบอกว่าเราตรวจสอบด้วย Vibration เนี่ยทุกๆเดือนเลยนะฮะ ค่านิ่งมากนะฮะ แทบจะไม่ตรวจสอบความผิดปกติเลยนะครับ แต่ด้วย New Technology New Technology ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับ เราสามารถที่จะตรวจความผิดปกติเนี่ยได้ก่อนนะครับ ล่วงหน้าเนี่ยถึง หก เดือนนะครับ ส่วนที่สองนะครับผมจะเล่าถึงตัว success case นะฮะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับเคสนี้นะฮะเราจะใช้พื้นฐานนะครับที่ผมได้เล่าไปในส่วนก่อนหน้านะครับ มาพัฒนาเป็นชุดที่ใช้ในการตรวจสอบเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำนะครับ ซึ่งทาง REPCO เราเนี่ยนะครับใช้ชื่อเทคโนโล technology นี้ว่า SlotTech นะฮะ โดย SlotTech เนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อที่จะตรวจสอบความเร็วรอบต่ำโดยเฉพาะนะฮะค่าที่วัดมาเนี่ยก็จะส่งไปประมวลผลที่บนคลาวด์นะครับ โดยใช้การประมวลผลด้วย Advanced Signal Processing ที่ผมได้กล่าวไปนะฮะ โดยผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทั้งผ่านทางเว็บไซต์ หรือในส่วนของ Mobile Application นะครับ ตัว Case Study ตัว Case Study เนี่ยนะฮะจะเป็นเครื่องจักรนะฮะที่ชื่อว่าตัว Paddle Dryer นะครับ ซึ่งใช้เพื่อลดความความชื้นนะครับในกระบวนการนะครับ ก็ความเร็วของตัวชาร์ปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด รอบเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับ จาก history จาก history ที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่ามีการตรวจสอบ vibration เนี่ยทุกๆเดือนนะครับ แต่ว่าไม่พบความผิดผิดปกติเลยนะครับ มารู้อีกทีเนี่ยก็ตอนที่มันพังไปแล้วนะครับ โดยเกิดการเสียหายขึ้นเนี่ยในปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทางทีมเราเนี่ยนะฮะก็ได้เข้าไปติดตั้งชุด Slot Tech เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจจับความผิดปกติได้นะฮะ โดยชุดที่เราไปติดตั้งเนี่ยต้องบอกว่าเราเก็บค่าแบบ real time เลยนะฮะ ต้องเรียนว่าเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำเนี่ยสัญญาณความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาไม่สม่ำเสมอนะครับ บางช่วงน้อย บางช่วงมากนะครับ ดังนั้นในแอปพลิเคชันของเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบต่ำเนี่ยการเก็บค่าแบบออนไลน์เนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับ โดยได้เปรียบเทียบนะครับ technology Vibration ทั่วๆไปที่เราใช้นะฮะทางฝั่งซ้ายนะครับ กับ New Technology ที่เราใช้ชื่อว่า Slot Tech เนี่ยทางฝั่งขวา จะเห็นได้ว่าด้วย technology Vibration ที่เราเก็บมาเนี่ยนะฮะทั้ง สาม พารามิเตอร์เนี่ยไม่พบสิ่งผิดปกติเลยนะฮะแต่ว่าด้วย technology ใหม่นะฮะจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะตรวจความผิดปกติเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะชัดมากนะฮะบ่งชี้นะครับว่ามีความผิดปกติที่ตัวเม็ดบอลนะครับ เนื่องจากเคสนี้นะฮะตรงกับช่วงหยุด turnaround ของทาง plant นะฮะเราก็เลยมีการวางแผนที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าเจอความเสียหายนะครับเป็น failure ใน stage ที่หนึ่งนะฮะก็ตรงกับผลที่อ่านด้วย technology ของตัว slot ตัว Slot-Tech นะครับ ความเสียหายของตัว bearing อย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยที่เกริ่นไปเนี่ยก็มันสามารถแบ่งความเสียหายได้เป็นสี่ stage นะครับ stage ที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเสียหายในระยะเริ่มต้นมากๆนะฮะก็จะเป็นแค่รอยขนแมวนะครับ stage ที่สองเนี่ยก็จะมีรอยแผลที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ stage ที่สามเนี่ยก็จะมองเห็นหลุมเนี่ยนะฮะที่ชัดเจนมากๆละส่วน stage ที่สี่เนี่ยต้องบอกว่าตัวหลุมหรือแผลตัวนั้นเนี่ยมันเริ่มมีการมีการสึกเป็นวงกว้างนะครับซึ่งต้องบอกว่า stage ที่สี่เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากๆที่เครื่องจักรเนี่ยเกิดการเสียหายตอนไหนก็ได้นะครับ ก็สำหรับ Key Learn นะฮะที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะขอสรุปเป็นหลักๆได้สามส่วนนะฮะส่วนแรกก็ก็ต้องบอกว่าเครื่องจักรรอบต่ำก็คือเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบในการหมุนเนี่ยที่น้อยกว่าหกร้อยรอบนะครับส่วนที่สองก็คือการตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องจักรรอบต่ำเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใช้ technology ทั่วๆไปเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะว่าเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยนะครับค่าการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะมีค่าที่น้อยมากๆนะครับส่วนที่สามนะครับการตรวจสอบ technology รอบต่ำเนี่ยจำเป็นต้องใช้ Advanced Signal Processing ซึ่งสามารถจะตรวจสอบสัญญาณที่เป็น non stationary ได้นะครับจึงจะสามารถตรวจสอบได้ในระยะเริ่มต้นของความเสียหายนะครับ ก็ก่อนจะจบนะฮะของทางผมเองก็จะมีประชาสัมพันธ์นะครับของทางเราเนี่ยจะมีอีเวนต์นะครับที่จัดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็น demonstrate นะครับตัวเจ้า Slot-Tech นะครับฟังจากที่ผมพูดมาแล้วนะฮะก็อยากให้พี่ๆที่สนใจนะครับได้มาเห็น technology นี้ด้วยตัวของพี่เองนะครับโดยเราจะมีตัวชุด Simulation นะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะฮะว่าด้วย technology vibration ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยกับตัวสล็อตกับตัว Slot-Tech เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างกันอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงหากพี่ๆนะฮะมีความสนใจที่จะเอาตัว Slot-Tech เนี่ยไปติดตั้งที่โรงงานเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันถึงตัว feasibility นะฮะหรือความคุ้มทุนนะครับที่จะนำไปใช้งานนะครับ ก็สุดท้ายนี่นะฮะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับต่อไปก็จะเป็น section Q and A นะครับก็หากพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ